จะให้ไหวแล้วก็ยอมวันนี้ขอให้พี่น้องกลับมาตรงนี้นะครับ
เย
กลับมาหนู้ก็บอกตรงๆเพราะ
หาพี่น้ำฟ้า
คุณกิ
ครับ
วันนี้เราอยู่ที่
หนูก็
อะไรเนี่ย
หมอปลาบอกว่าก็แล้วแต่เมียเลยพอคนนี้ปุ๊บหมอปลาก็เลยว่ากลับฟ้ากลับเลย
อยู่ที่รีสอร์ทกกอก นะครับผม นี่เราจะกินข้าวจี่กัน
หมอปลาบอกว่า
นี่เรามีข้าวจี่
ขอบคุณหมอปลาด้วยนะครับที่
หมอปลาบอกกลับ
เราทำข้าวจี่ให้เดี๋ยว อันนี้ไม่ใช่ข้าวจี่ อันนี้มันเป็นไก่ย่างน่องไก่ย่าง
ไก่ย่างจ้ะข้าวจี่ยังไม่ได้จี่
ข้าวจี่ยังไม่ได้จี่เลย ไหนดูข้าวจี่หน่อยดิ
เฮ้ยเราพูดอะไรกันไปกันเราไม่ให้พี่ฟ้าร้องไห้
นี่จ้ะข้าวจี่
ดูด้านหลังนี้อันนี้เลยค่ะ
ได้เนี่ยแล้วคืนนี้อาจจะร้องทั้งคืนก็ได้
นี่ข้าวจี่
ด้านหลังอันนี้ด้วย
แกชอบไลฟ์เสือเราก็ร้อง
น้องวาวาหนาว
วันนี้เหมือนสติ
น้องวาวาสวัสดีหน่อยลูก
ไหม สวัสดีโลก
เมื่อคืนยังคุยกับพี่เลยว่ามาหาป้าบอกยังชมพี่คุยกับพี่โจยังชมพี่เล็กพี่เล็กพี่นี่แฟนน่ารักมากน่ารักมาก
เย้ น่ารักน่ารัก น้องวาวา อุ้ย ดูดิ <laughs> สรุปแล้วมันจะยังไงเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
จะไหม้หรือเปล่า
น่ารักมากน่ารัก
ยังไม่รู้
ฮะ
ด้านหลัง
คุยตลอดเพราะหนูยังถือยาหนูก็
รอ
เดี๋ยวต้องรอให้มันสุกก่อนนะแต่ต้องรอให้
ว่าใหม่จ้า
วันนี้หนูขอบคุณที่หนูได้มีแกและคนที่
มันสุกก่อน หนาวมากครับผมหนาวมากหนาว
ตอนแรกหนู
หนูอยู่ใน
จริง
ไม่รู้กลับแต่ด้าน
รถหนูบอกตรงๆ
ๆ
เดียวไม่
ไม่
กี่องศาที่
เลย
เราไม่เราเคยต้อนรับคนอื่นแต่วันเนี้ย
นี่กี่องศาน้องวาวา
ฮะ
กี่องศาท
แล้วหนูไม่เคยี่คุยคนอื่นทำ
เนี่ย
ไม่รู้
อะไรมั่งแต่วันนี้เขาทำให้กับพี่หนู
18 องศา
นะคะหนาว
ใช่
หนูคงได้รับคืนแล้ว
หนาวหนาว เวลาปกตินอนห้องแอร์เปิดกี่องศา
หัวเราะหัวเราะหัวเราะ
ฮะ
ต้มแบแล้วนุ่มนิ่มก็น่ารักมากเลยเขาตามแบบ
อยู่ในห้องแอร์เปิดกี่องศา
25
บอกกลับมาเหอะกลับมากลับ
25 องศาพอดี
หรือไม่ก็ 29
มาอย่างเงี้ยค่ะ
พี่น้ำฟ้านะครับ
ด้านหน้า
พี่น้ำฟ้าชูนิ้วก่อน
เดี๋ยววันนี้เรามีบรรยากาศอะไรครับบุฟเฟ่ต์ใช่ไหม
ชูนิ้ว
ครู
ครับ
อย่าลืมครูสองคนสอนเต้นด้วยนะคะ
คือทำเองใช่ไหม
สู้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 
บุฟเฟ่ต์
จะลืมทีมงาน
เย่เย่รักพี่ฟ้าฟ้านะคะ
ขอบคุณครูมากขอบคุณนะคะขอบคุณ
ครูสอนเต้น ของพี่จินตลา
ครับ
คุณนนท์แล้วก็คุณมิวด้วยมากนะคะ
ไม่ได้นะ
จ้า
ขอบคุณมากค่ะ
ฝากติดตาม
มาดูนี่ค่ะไม่เลยค่ะ
ครูนนท์อะไรนะ
เอาแล้วทีมงานจินตลามาแล้วจินตลามาไหมอ่ะ
ช่องอะไรนะครูนนท์อะไรนะ
อะไรนะ
ฮะ
ช่องครูนนท์
อันเนี้ย
Channel ครับ
รู้ไหมว่าเขาจะมาสอนรำที่
ครูนนท์ Channel นะครับนี่
ใช่
เริ่มวันที่บวงสรวงอะค่ะสองครูเนี้ยค่ะ
ครูสอนเต้นของพี่จินตลานะครับวันนี้
ลง
ครับ
ใช่
ไฟ
มาปาร์ตี้
ผมฝากด้วย
จะมาสอน
กับเราด้วย
นะฝากช่องด้วยนะคะ
รำหนู ไป รับถึงบ้าน
ฝากช่องคุณ
ลงไฟนะคะ
มาเลยค่ะ
ครูนนท์ Channel ครับผม
มาเพราะพี่มาเพราะพี่ฟ้าโดยตรงเขาบอก
ใครอยากเรียนเต้นมาหาพี่นนท์ได้ไหม
มาได้เลยครับผม
ผมจำได้ที่กูไปเต้นเพลงเพลงกะหังใช่ไหม
ใคร อยากเต้นเท่ๆอยากงามๆแบบท่าแบบ
ใช่ครับ
เป็นคนสอนท่าเต้นแล้วก็
step เดียวกับพี่จินตลา
ใช่
มาสอนท่าเต่างอยนี่คือ
มาหาครูนนท์ได้
มาได้เลยมาได้เลยครับ
สุกยังสุกยัง
เพลงทุกเพลงกะหัง
โอเคเป็นบรรยากาศ
กลับมันจะน่า
ยอดวิวเยอะมากพี่
ที่
กิน
ขนาดผมลงไปแสนกว่าแล้ว
มีความสุขนะครับ
วันนี้มาชิลๆแบบว่าแบบ
ให้กลับมันค่ะด้านไหนมันสุกแล้ว
ที่มีความสุขที่
ทั้งหนาว
ด้านไหนมันสุก
ขอบคุณมาก
หนาว
อยากจะอยู่
แต่ก็
มาก
แล้ว
ตรงไหนดิบก็กลับค่ะ
พี่
เราผิงไฟกันแล้วก็นี่ไปด้วย
ตรงไหนไม่ก็ ห้ากลับค่ะกลับ
แซ่บจ้า
นี่ แซ่บ
ไก่ย่างแซ่บๆจ้า
แล้วก็
หนูเป็นผู้ช่วยเนี่ย
ฝากไว้
ไหนไหนผู้ช่วย
กดไลค์กดแชร์หนูมีของที่ระลึกเดี๋ยวให้พี่โจด้วยกับพี่เล็กด้วยนะคะ
ผู้ช่วยบอกให้กลับ
นี่นะครับ
ไม่งั้นเราก็เอาแต่ด้าน
ค่ะเดี๋ยวหนูจะ
เราอยู่
เดียวไม่
ฝากให้กับ
ที่
แน่
คุณกิตกับคุณนิวซึ่ง
รีสอร์ทกกอกนะฮะนี่
วันนี้หนู
ไหนดูนี่นะคะดูนี้ดูอันนี้
ตอนนี้หนาวก็คือมานั่ง ทั้งย่างทั้งปิ้ง
ตรงไหนนี่มันคือบ่หมายก่อนบอก
ด้วยกันนะครับผม
ดูอันนี้ค่ะอันเนี้ย
เอามุมนั้นได้ไหม ฟันใส่คุณฟ้านะเดี๋ยว
ปกติมันเป็นหน้าที่ของดิฉันนะคะ
มันเป็นหน้าที่ของเดี๋ยวขออนุญาตไปย่างก่อนนะ
พี่โจไปบ้านหนูก็แบบพอเห็นไปไลฟ์คนเดียวแล้วก็นั่นน่ะ
เดี๋ยวเจอกัน อันนี้ก่อน
ดูดิไปกี่ทีมันเป็นหน้าที่ของหนูนะ
อันนี้ นี่อันนี้แฟนใหม่
วันนี้หนูได้รับสิ่งนั้นกลับมาแล้ว
คุณนี่ก็บ้านะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มาดูคนอื่นเขาพูดอะไรก็ไม่รู้นะ
ทำไมอ่ะ
ขอบคุณมาก
นะอย่าบ้าให้มาก
จะบ้าเหรอ
ใครอยากจะเจอพวกผมอย่าลืมกด
คือเดี๋ยวคนคิดว่าเอ๊ะเป็นดราม่ากับมาสร้างเรื่องดราม่าที่ไหน
ติดตามด้วยนะครับ
กดที่
ผู้ใหญ่กับหมอปลาเขาเคลียร์กันมานานแล้วค่ะ
กดตรงนี้
กดตรงไหน
เขาเคลียร์กันมาตั้ง
กดตรงนี้
กดตรงนี้เหรอ
นานแล้วเรื่องดราม่า
กดตรงนี้ตรง
กด
ไม่นั่น
นี้ตรงนี้
Subscribe
แต่มานี่คือเรื่อง
นะโอเคนะรู้เรื่องนะ
รู้เรื่องจ้ะขอบคุณ
ของคดีน้อง ของน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่มีกระแสอยู่ตอนนี้
โอเคนะครับผมเดี๋ยวไป ย่างไปปิ้งก่อนนะหิวข้าวมากตอนเนี้ยขอบคุณมากเลยนะครับผม
พรุ่งนี้หนูก็จะอยู่เชียร์กาแฟกกอกเนี่ยแหละค่ะ
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันนะคะ
ไม่เราทีนี้เราต้องไปนู่นไหมไอจังหวัดอะไรที่
บ๊ายบาย